แม่เล็กจึงได้ส่งโกโก้ให้น้องเขากิน แล้วปรากฏว่าตอนเนี้ย นีพี่สาวเขาบอกว่าเมื่อก่อนหนูคิดว่าน้องหนูจะตายแล้ว นะ แต่ตอนเนี้ยหนูหายห่วงแล้ว เพราะว่าหนูคิดว่าน้องหนูไม่ตายแน่นอน และตอนนี้ประนอมแข็งแรงหลั่นล้าอยู่ใน
อืม
Facebook นี่แหละ
โอ้
เก่งเก่งมากเลยค่ะ
ยสุดยอด
แล้วก็ไปรับจ้างดูแลคนอื่นด้วย นะคะ แล้วทุกวันเนี้ย
อ๋อ
เขาก็กินโกโก้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไม่กินใช่ไหมคะเขาก็เกิดเป็นไข้หวัด แล้วก็ ไปหาหมอฉีดยาแล้วก็แพ้ปากพองหมดเลย แล้วก็กินข้าวไม่ได้เป็นเดือน พี่สาวเขาก็โทรมาแม่ก็เลยบอกว่า แล้วไม่ให้เขากินโกโก้เหรอเขาไม่กินแล้วเหรอ ก็พี่สาวเขาก็เลยซื้อไปให้กิน ปรากฏว่าหายแล้วกินข้าวได้ แล้วตอนเนี้ยไม่ยอมหยุดกินโกโก้แล้วค่ะ ตอนเนี้ยประนอมไม่ยอมหยุดกินโกโก้แล้วค่ะ
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วลองของ
สุดยอดไหมคะ ใช
ค่ะ
่
ให้พี่ประนอมทำคลิปค่ะทำคลิปแล้วก็สร้างตัวตนใน